ข่อยบ่กล้าแซงดอก
ถนนบ้านหนองคูไส้ไปบ้าน โคกแปะเนาะพี่เนาะ
เออเออบ้านโคกแปะ
มอไซค์เป็น
เออ
ลุงกินน้ำเลย
บ่ข่อยบ่กล้าเดี๋ยวให้ได้จังหวะเขามอไซค์คันนั้นผ่านมาก่อน โอ้ยบ่อยากเป็นข่าวเด้อ
เริ่มได้สติแล้วมั้งนี่เอา
โอ้ยบ่ได้ดอกโอ้ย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  โอ้ย หม่อมกำลังทายอยู่โอ้ยบาดเนี่ย โอ้ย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 
ไปไสไปไสเอา ไปบ้านใด
โอ้ยเนาะ เจ้าก็ได้เนาะ หลวดอยู่ใส่บอกหลวดมาจับไปขังนะนี่ เปิดโอ้ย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 บักอันนี้โอ้ย อู้ มันเมาหยังวะ
สงสัยเมาน้ำเปล่า
เอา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  เอา โอ้ยเนาะสู เอาเอาเอา เว้ย ว่ามันเฮ็ดเล่นติปะนี่
จัก
เอาบัก
นี่มันตังแกล้งเขาซื่อๆจังได๋
โอ้ยเนาะ แกล้งกับบ่กล้าหรอกคันแนวนี้
แต่แกก็รู้ว่ามีหมาดิล่ะ
เนาะ
รู้ว่ารถสวนดิล่ะ
หรือมันกวนเฮาซื่อ
จัก น้ำกรดมันไปโลดบ่ต้องไปแซงมันเด้อ
ๆเมายาวะอันนี้ว่ามันเมาเหล้า มันเบิ่งกระจกอยู่เด้หม่อม
อืม
กวนตีนคนซื่อๆวะ น่ะ
สม
คันนี้ไผบีบ
ไอ้มันนั่นแหละบีบอ่ะ
ห่วย
สมมุติว่าถ้าเฮาไปมันสิแบกมามันสิห้อง
นั่นล่ะนั่นล่ะย่านนั่นล่ะบ่กล้านะ
นั่น
นั่นกวนส้นตีนอีกเด้เนี่ย โอ้ยบักเปรตเอ้ย
มันรู้ตัวอยู่ รู้ตัวอยู่ไปแล้ว
โอ้กวนตีนแท้เหรอ
น้ำกลนไปอ่ะ
ไปมึงไป บ่มันสิเสียเฮาสิเสียเปรียบมัน
เออนั่นแหละ ไปแล้วมันรู้ตัวอยู่
โอ้ มึงก็ได้เนาะ
ไปแล้ว
ยกตีนใส่อีกนะมึง
เดี๋ยวเดี๋ยวสมมติไปเจอกวนวิธีเลยมันโดนแท้
เออ ยกตีนใส่อีกแหม่โอ้กวนตีนแท้
รีบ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 นู้นไปละไปละ
เนื้อหุ่มเล็กกับเล็กหุ่มเนื้อเด้อมึง อืม พูดล่ะ
นะ โอ้ยมันตั้งกวนจะซื้อดอก
มันตั้งทากวนคนซื่อๆป้าดตัวกวนตีนแท้วะ
อืม
มันรู้มันมีสติได้น่ะน่ะ
อืม
มันเบิ่งกระจกพร้อม
อืม โลขนาดรถพี่พี่เตียนบ่
แมนแมนแมนน่ะ
โอ้ รถจอดรอเฮาหรือเปล่านะ
แมน
อ๋ออันนี้ตลาด
นั่นนั่นนั่นมันก็เมาล่ะกำลังมึนๆอยู่ เอาตลาดเด้อคือเป็นแนวนี้เว้ย
อ่าโอ
เลี้ยวซ้ายแมันปะ